ลูกค้าเนี่ยไปดัดแหนบมาแล้วมีความรู้สึกกระด้างครับคือแหนบไปแล้วลูกค้าไปรีดมาเมื่อดัดไปแล้วค่า K เสียนะครับก็มีความกระด้างเพิ่มเติมขึ้นมาก็วันนี้ลูกค้าเข้ามาปรึกษาผมในเรื่องของการที่จะอัปเกรดแหนบใหม่ ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะฮะอยู่กับผมแม็กร้านหมวยออโต้ไทร์จันทบุรีนะครับก็วันนี้ลูกค้านะครับไปใส่โช้ค Profender มานะครับหน้า โอ เอ็ม สองจุดศูนย์ หลังเป็น โอ เอ็ม สองจุดศูนย์ สายยาวนะครับแต่ว่าลูกค้าเนี่ยไปดัดแหนบมาแล้วมีความรู้สึกกระด้างครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ารถลูกค้าเป็นยังไงนะฮะคือแหนบไปแล้วลูกค้าไปรีดมาต้องการโหลดลดลงนะครับให้ต่ำกว่าเดิมประมาณนิ้วนึงเมื่อดัดไปแล้วค่า K เสียนะครับก็มีความกระด้างเพิ่มเติมขึ้นมาก็วันนี้ลูกค้าเข้ามาปรึกษาผมในเรื่องของการที่จะอัปเกรดแหนบใหม่ก็แนะนำเป็นในส่วนของ Ozy นะครับซึ่งรถผมเองก็ใช้ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันเลยนะครับก็ในส่วนของแหนบ Ozy นะครับตัวนี้ก็คือข้อดีของเขาเนี่ยแหนบรองหูทำมาบางนะครับกว่าแหนบเดิมและที่สำคัญเนี่ยก็คือเราสามารถสั่งให้โรงงานเขาผลิตได้ตามที่เราต้องการเลยว่าจะเอานุ่มแค่ไหนนะครับก็สามารถบอกได้เซ็ตคันต่อคันนะครับเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดก่อนเขาจะมีแผ่น shim นะฮะตรงนี้รองคั่นระหว่างแหนบทุกตัวเลยนี่นะฮะรายละเอียดที่ผมชอบนะที่ผมแนะนำให้ลูกค้าใช้แบรนด์เนี้ยคือเนี่ยมีแผ่น shim เป็นช่องว่างระหว่างกันไว้นะครับเพื่อเวลารถมีการดีดเด้งเนี่ยมันจะมีการนุ่มกว่าทำให้แหนบแต่ละชิ้นเนี่ยสัมผัสกันช้าลงนะครับก็ทำให้ความกระด้างลดลงไปนะครับแล้วดูตรงนี้ฮะเขามีการดัดปลายอันนี้เขาเรียกแหนบรับน้ำหนักนะครับแผ่นรองสุดท้ายแหนบรับน้ำหนักก็คือมีการดัดปลายให้ต่ำลงเพื่อเวลามีการยุบตัวของแหนบเนี่ยจะถึงช้าขึ้นนะครับก็จะทำให้ไม่กระด้างถ้าเปรียบเทียบกับแหนบเดิมอันนี้ลูกค้าไปทำมาแล้วนะครับถ้าเทียบกับแหนบเดิมเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงเลยแหนบเดิมเป็นเส้นตรงเมื่อเป็นเส้นตรงปุ๊บเนี่ยเวลามีการยุบตัวเนี่ยมันถึงไวเมื่อถึงไวปุ๊บมันก็กระด้างอันนี้ Ozy เขาก็ทำมาดัดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับสังเกตจากแหนบเดิมดูนะครับแหนบเดิมจะหนาอ่าแหนบหูนี่นะหนาแหนบใหม่บางแหนบใหม่บางบางกว่ากันนะครับก็คือตรงนี้ลูกค้าเน้นนุ่มไปไปดัดมาแล้วไม่ประทับใจนะครับโหลดหนึ่งนิ้วก็กระด้างอันเนี้ยผมก็แนะนำเลยให้ใช้เป็นของ Ozy นะครับก็นุ่มที่สุดและในประเทศไทยสำหรับผมนะรถผมก็เป็น Toyota Revo สี่ประตูสีขาวเหมือนคันนี้แหละนะครับก็ใส่แหนบตัวนี้เหมือนกันนะครับที่สำคัญ Ozy ให้เปลี่ยนเป็นบูชยูนิเทมถ้าเป็นของเดิมติดรถเนี่ยจะเป็นเป็นบูชยางนะครับบูชยางก็จะมีความนุ่มมากกว่าแต่ว่าความกระชับก็จะหายไปก็ถ้า Ozy เนี่ยจะให้เป็นบูชยูนิเทมตัวเนี้ยจะช่วยในเรื่องของความกระชับแน่นนะครับไม่ยวบยาบไม่โค้งนะครับผมตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวผมรีวิวในส่วนของแหนบกับชุดบูชยูนิเทนไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็พร้อมติดตั้งนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามารถสั่งได้นะครับสำหรับรถลูกค้าที่ใช้ Toyota Revo นะครับแล้วมีความรู้สึกกระด้างเปลี่ยนโช้คหน้าหลังแล้วรู้สึกยังเอาไม่อยู่ครับแนะนำว่าแหนบของ Ozy เนี่ยไม่เป็นรองใครในประเทศไทยเลยถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อหาผมครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง เก้า สาม ห้า หก สอง นะครับแม็กนะครับจันทบุรีค็อกพิทหมวยออโต้ไทร์จันทบุรีนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้านะครับผมจะมารีวิวของแต่งใส่รถไม่ว่าจะเป็นกระบะเก๋งนะครับแบบไหนเดี๋ยวเรามาชมกันสำหรับวันนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแหนบ Ozy นะฮะเพื่อนๆสามารถติดต่อหาผมได้เลยครับสวัสดีครับ No.